สาย59ก็มาได้ นี่สาย59โอเค เดี๋ยวเราเดินย้อน เข้าไป ที่ตลาดอีกทีหนึ่งกลับ อ๋อ นี่ มาซาล่า ไอ้ไม่ใช่ แล้วเราเดินไป